กลับมาแล้วนะคะกับหนังสือนิทานชุด จงเป็นคนใจกว้าง ในตอนที่มีชื่อว่า เจ้าหญิงน้อยที่บอกรักด้วยเกลือ ราชาองค์หนึ่งมีลูกสาวสวยสามคน วันหนึ่ง ราชาได้เรียกลูกสาวทั้งสามมาพบ แล้วให้พวกเขาอธิบายว่ารักตัวเองมากแค่ไหน ลูกสาวคนโตพูดว่า ท่านพ่อคะ หนูรักพ่อเหมือนรักสร้อยคอของหนูค่ะ ลูกสาวคนที่สองพูดว่า ท่านพ่อคะ หนูรักพ่อเหมือนรักกำไลของหนูค่ะ ลูกสาวคนเล็กคิดแล้วพูดว่า ท่านพ่อคะ หนูรักพ่อเหมือนรักกลัวเกลือถุงหนึ่งค่ะ หลังจากที่ราชาได้ยินคำพูดของลูกสาวคนเล็ก จึงพูดอย่างโมโห ที่แท้ข้าอยู่ในใจเจ้าก็แค่เกลือถุงหนึ่ง เหลวไหลจริงๆ ข้าจะไล่เจ้าออกจากวัง ดังนั้นเจ้าหญิงน้อยผู้น่าสงสารได้ถูกไล่ออกจากวัง สิ่งที่ติดตัวมาก็มีแค่กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบและสาวใช้หนึ่งคน เขาไม่รู้ว่าจะไปไหนดี ระหว่างทางมีผู้ชายมากมายเข้ามาแซวเล่น สาวใช้ จึงคิดหาวิธีป้องกัน สาวใช้ได้ใช้ผ้าไหมทอเสื้อให้เจ้าหญิงน้อยหนึ่งตัว หลังจากที่เจ้าหญิงน้อยสวมใส่แล้วก็กลายเป็นยายอายุร้อยปีทันที ยายและสาวใช้ได้พบกับลูกชายของราชาอีกประเทศหนึ่ง เขาเห็นยายเดินอย่างว่องไว และเสียงก็เหมือนดั่งสาวน้อย ทำให้เกิดความสงสัยจึงถาม คุณยายท่านได้ยินสิ่งที่เราพูดไหม ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว ถามฉันหรือ ฉันอายุหนึ่งร้อยสิบห้าปีแล้ว เจ้าหญิงน้อยพูด พระเจ้าพ่อแม่ของท่านคือใครหรือ ฉันก็คือพ่อแม่ของฉันก็คือพ่อแม่ของฉัน เจ้าชายรู้สึกตลกดีจึงขอพระบิดาว่าพวกเราพยายามพายายคนนี้กลับวังเถอะ เขาจะได้ได้พูดเรื่องตลกให้เราฟังกัน ดังนั้นยายก็ได้เข้าวังอาศัยอยู่ในศาลาแห่งหนึ่ง ยามที่เจ้าชายว่างก็มาหาเขา ยายมักจะพูดตลกทำให้เจ้าชายหัวเราะอย่างมีความสุข วันหนึ่ง ราชินีพูดกับยายว่า ท่านแก่จนทำงานไม่ไหวแล้ว ถ้าจะอยู่ที่นี่ต่อคงไม่เหมาะสม ฉันสามารถปั่นด้ายเหมือนพวกสาวๆน้อยได้ ยายตอบ ราชินีจึงนำเมล็ดแฟลกให้เขาปั่นด้าย วันที่สองเขานำด้ายที่ปั่นแล้วไปให้ราชินี ด้ายที่ปั่นออกมาคุณภาพดีมากเลย ทุกคนต่างตกตะลึง ราชินีได้สั่งให้เขาทำเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัว เจ้าชายได้มาแอบดูผ่านรูกุญแจของห้อง แล้วเห็นคุณยายถอดเสื้อตัวหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นสาวน้อยที่แสนสวยทันที เขาเปิดประตูเข้าไปถามทันทีเจ้าเป็นใคร เจ้าหญิงน้อยได้เล่าความเป็นมาทั้งหมดให้เจ้าชายฟัง หลังจากที่เจ้าชายฟังเสร็จก็รู้สึกตกหลุมรักเจ้าหญิงน้อยทันที จึงวิ่งไปบอกบิดาว่าจะแต่งงานกับเจ้าหญิงน้อย หลังจากที่ข่าวแต่งงานได้ประกาศให้ทุกคนทราบ ราชาของประเทศต่างๆก็พากันมาอวยพร พ่อของเจ้าหญิงน้อยก็ได้มาเช่นกัน แต่กลับจำไม่ได้ว่าเจ้าหญิงน้อยก็คือลูกสาวคนเล็กของตัวเอง เจ้าสาวได้สั่งเตรียมอาหารให้พ่อของเขาโดยเฉพาะ นอกจากเนื้อย่างแล้วอาหารอย่างอื่นล้วนไม่ได้ใส่เกลือ พ่อของเจ้าสาวได้ชิมซุปไปหนึ่งคำก็ไม่กินอีกเลย แต่พอเนื้อย่างได้เสิร์ฟถึงโต๊ะเขารู้สึกชอบมากเลย เขาได้กินไปหลายคำ เจ้าหญิงน้อยถามเขาทำไมท่านทานเนื้อย่างไม่ทานอาหารอื่นบ้างล่ะ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน แค่รู้สึกว่าเนื้อย่างนี้อร่อยมาก อาหารอย่างอื่นจืดมากเลย ตอนนี้ท่านเข้าใจแล้วใช่ไหม หากอาหารไม่ใส่เกลือก็จะไม่อร่อย ดังนั้นหนูจึงรักท่านเหมือนเกลือ ทันใดนั้นพ่อจำลูกสาวคนเล็กได้ทันที และได้กอดเขาด้วยความซาบซึ้ง ขอให้เขาให้อภัยตัวเอง แต่เจ้าหญิงน้อยรักพ่อเขาขนาดนี้ จะไม่ให้อภัยเขาได้อย่างไร บันทึกข้อคิด ตอนต้นเรื่องของนิทาน พี่สาวทั้งสองได้ใช้เครื่องประดับในการเปรียบเทียบความรักที่มีต่อพ่อ แต่เจ้าหญิงน้อยแค่ใช้เกลือที่แสนธรรมดาในการเปรียบเทียบ เมื่อเทียบกันแล้วความรักของเจ้าหญิงน้อยอาจดูเหมือนธรรมดาดั่งเกลือ แต่หากลองคิดอีกที เหล่าเครื่องประดับก็เป็นแค่ของฟุ่มเฟือยที่ที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่เกลือกลับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน จบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับนิทานในตอนนี้นะคะ หวังว่าเด็กๆคงชอบนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจอยู่นิดของนิดของนิดนึง
เข้าใจของนิดนิดนึง เข้าใจว่าอะไร
เข้าใจว่า ไม่ได้อะไรเลยเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
จริงไม่ได้อะไรจริง
เขาเปรียบเทียบ
ใช่เขาเปรียบเทีย
ความรักกับ กับเครื่องประดับกับเกลือ
บ อ่าบิ๊กรู้แล้
พระราชาโกรธไงที่ลูกสาวว่าเปรียบเทียบความรักของเขากับเกลือ
ว
ก็เลยคิดว่าความรักไม่มีค่าสำหรับลูกเลยใช่ไหม พ่อไม่มีค่าสำหรับลูกเลยใช่ไหม ทำไมถึงไปเปรียบกับเกลือ
ใช
แต่ลูกอีกสองคนนะเปรียบกับเครื่องประดับที่มีค่าพ่อก็เลยโกรธไง
่ ที่มีค่าแต่ว่าก็ไม่มีก็ได้
ใช่
ก็ได้
แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาบอกว่าความรักอ่ะ ถึงแม้มันจะเปรียบเทียบกับของที่มีค่า แต่สิ่งมีค่าเครื่องประดับพวกนั้นน่ะ มันจะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ มันเกินความจำเป็นไงครับ แต่เกลือมันต้องใช้ในชีวิตประจำวันไง ขาดไม่ได้ไง
ขาดบ่ได้อะ
ความรักก็เลยเหมือนกับเกลือไง ขาดไม่ได้ไง
มันขาดบ่ได้อะมันอยากจะกินรสชาติหวานๆอ่ะ
อ๋อรสชาติเข้มๆกะ หวานๆมันต้องน้ำตาลกะ
<laughs> ใช่
<laughs> บ๊ายบาย